มาแล้วมาแล้วพี่น้องโอ้ยมาเอาซีนอีกแล้วครับสิบเอ็ดซอยจุครับหลอยซอยจุ วันนี้อยู่ที่อำเภอกันทรวิชัยมาเนี่ยเขาไปล่ำอยู่หันนะครับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮามาครับเสี่ยอ๊อกครับเจ้าของวันเกิด
ครับ
อ่าเอาซีนหลอดไปทอดกินกับปลาอ้วนน้ำห้องหิวเขา ซีนขามันพี่น้อง อ้าโถโอนตัวเลย สิไปซอยได้เลยมาแล้วมาหาอีแม่อีกแล้วครับเมื่อนั้นก็มาถ่ายคลิปอีแม่เมื่อนี้ก็ขออนุญาตถ่ายได้แม่เด้อ นะครับผมซอยจุนี่แก้วเลยนะครับ เอาอันงามๆให้เลยอีแม่แล้ววะ ขาหลังขาหลังบ่แม่นขาหนาได้ขาหลัง
ขาหลัง
อืม ขาหลังขาหลัง อ้นต้น นี่นะครับ เจ้าของวันเกิดขนมเต็มรถเนาะ
ครับผม
นี่แน่นอนเลย
มีแรงเข็มจวดครับ
ใช่ว่าเปิดบางกอนขนมบน พี่ ขนมวันเกิดเต็มรถเลยพี่น้องเอ้ย อีกจังหน่อยสิไล่สดสู่เมืองไปเฮ็ดแล้วกินเฮ็ดอันซอยจุพี่ทั้งหลังอีกก็มี
หลังอีก
โอ้ยขอบคุณ ผู้สนับสนุน
ขอบคุณผู้สนับสนุนเด้อครับ คุณพี่
พี่โอ
พี่โอ
อ่า พี่สมเกียรติ
ครับขอบคุณพี่สมเกียรติ
ป๋าโอป๋าโอหมูจุ่มลุงโอ
ลุง
อืม
นายโอหมูจุ่ม
อ่าแล้วก็ลูกพี่สมเกียรติ
ครับ
แล้วก็ พี่พี่ไล่
พี่ไรแมน
อ่าคุณแม่พี่ไล่คุณแม่พี่ไล่
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
โอเคครับ อันนี้จัด
ได้ไปแจกทีมงานเบิดทุกคนแล้วครับ
โอเคมื้อแรงเฮาพอกันแต่ได้จัดร้อยกันสิว่าเอาเนื้อไปซอยจุ โอ้ยตับขอหลายๆเด้อแม่เด้อตับนี่เด้ออืมแม่มันแสบ <laughs> นี่
เนี่ย
เลือเสียสองโลแล้ววะเสียสองโลโอ้แปรสองโลสองโลพูดน่ะอ้วนตูดเลยนะแม่เนาะเว้ยคักหลายจัดไปแม่ เป็นแต่ได้ทุนในห้อมบ่มื้อนี้เฮ็ดอีกเป็นมื้อที่สองพี่น้องนะครับซีนสองโลว่าจะดีแม่เนาะวะ ลูกสิได้โอนเงินให้ได้แม่เด้อบ่ได้มีเงินสดลืมข้าวจ้า โอนโอนเข้าแอปเลยเนาะนี่เนาะโอ้นี่ขออนุญาตสแกนเงินก่อนพี่น้องให้อีแม่ก่อนนะครับตอนนี้เรากำลังแต่งของให้ ผักหอมมีบะบุเอาผักหอมแล้วด้วยแม่ ขอผักหอมด้วย ข้าวคั่วพริกป่นขอมีแล้ว เอออันนี้น้ำในแม่นี่จักบาทคิดให้ได้นี่
ก็ร้อยหนึ่งนะครับ
เสียไปกินนี่ฮะเอาร้อยหนึงแล้วเนาะเออเอาร้อยหนึงอะไรแม่ เสียหลอดอีกร้อยหนึง
ไม่เกินหา
สิไปทอดกับปลาอ้วน วันเกิดเสี่ยอ๊อกซะเด้ ได้แม่เอาผักหอมให้น้ำนะครับพี่น้อง ผักหอมไปเห็ดเจียว บ่ได้กินครับดอกผักหอมเห็ดแต่เจียวอย่างเดียว
แมนครับ
โอ้ขันสวัสดิ์ว่าขาขางัวไหม ป๊าดโทษเสี่ยอ๊อกไปยกโป้จังหวะแน่ขางัวไหม น้าวหนึ่งสองถ่ายรูป โอเค จัดไป แล้วโอนเงินให้คุณแม่ก่อนครับพี่น้อง มา มาสำนักงานแล้วพี่น้องเอาซีน เอาซีนว่าสิไปเฮ็ดอยู่เฮือนพุ่นละแต่ว่าเอาซีนหลอดไว้ปลาอ้วนทอดก่อน เสียซอยจุได้ปลาแล้วนี่เอาทีมงานอยู่ในพระสองขั้นตัวนี้ นอนท่านตื่นสัมปจัก บ้านเสียกับเขากินเขาหิวเขา
เอาเฮ็ดตัว
อันทอดซีนหลอดว่า แต่ว่าซีนซอยจุเดี๋ยวผมสิไปเฮ็ดอยู่เฮือนเฮ็ดเราจะมาให้กองหนึงเด้อ ของคุณพี่พี่ไรน่ะ ปลาอ้วนนี่นะทอดสู้กินนะหิวเขาแล้ว เอาเอาซีนนี่มาไว้พี่คนเสียเสียโอ้ยหมดหมดหมดเขาถุงหมดแล้วโอ้ยลูกพี่เอามาพี่มาพี่ เฮ้ยนอตาคนนี่บ่ดีก็ไปพูดน่ะหมดไตน้ำมาสนั่นเลยบาดนี้ เขาซีนมันสีเขียวหมดดำนี่ ได้แล้วครับพี่น้องครับซีนสิเพ็ดซอยจุนะครับมาแรง ทอดอันอันนี้ให้ป้าอ้วนแล้วทอด
ตอนที่แห้งครับ
กิน กินข้าวเที่ยงเนาะพ่อเนาะ ข้าวเช้าแล้วของผมนี่ข้าวเช้าได้นี่ กินข้าวแล้วจังสิออกไป ไล่สดกับเสี่ยอ๊อก เฮ็ดซอยจุแล้วก็ เฮ็ดยังก็เสีย
คิดว่าขนมแจก
เฮ็ดเฮ็ดขนมเฮ็ดขนมแจก
โอ้ยแม่น หากระสอบมานั่งบ่ลงก็ได้
เออหากระสอบก่อนเออถ้ามันมีเวลาว่างมันจังสิบ่ได้ยากไป หาเบิ่ง <laughs> สำหรับงานเฮาตอนนี้ก็รถบัสรถหยังก็ออกไปเบิดแล้วครับพี่น้องก็เหลือแต่รถส่วนตัวที่ทีมงานจะเอาไป นะครับ อ่าอาจารย์อินดีนีโน่อยู่พุ่นนะครับทีมงานทั้งนี้ กับบ่ทันตื่น เอาเดี๋ยวพอกันหน้างานพุ่นละเฮาแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตกินข้าวจะค่ำก่อนละกะ <coughs> สิไปเฮ็ด ขนมแจกของเสี่ยอ๊อกเพิ่น แล้วก็สิเอาซีนไปซอยจุนำ นะครับซอยจุอันเฮ็ดเป็นกล่องนะครับกาทั้งเบิดกาสิบสามกล่อง นะครับ เมื่อคืนนี้ได้สิบสามอยู่นะครับนั่นแหละก็คือของ ของไอ้คุณพี่ พี่ไล่สิบของ พี่ธนพัฒน์สามนะครับเนาะเอาเดี๋ยวจะในจังหวะกันนะครับขอบคุณมากมายนะครับสำหรับท่านที่สนับสนุนซอยจุหลอยซอยจุนะครับนี่ ซื้อเสียนมา สองโลว่าสันแม่แล้ววะเออกระสั่งสองโลสันออกวะ <laughs> ฮะโอเค คลิปนี้ก็สิบ่เอายาวเอาซ้ำนี่นะอีกน้อยจังสิไล่สดสู้เบิง นี่ขั้วปลาอวดเราจงไว้กินน้ำในเด้อล่ะพอ ทอดเบิดไหล
ตรงน้อยเดียว
เออ อยู่ผู้เดียวบ่มีแนวกินเด้ <laughs> ร้อยหนึ่งว่าสันได้บอกหลายเด้สิหลอดอีแม่เราให้ แซ่บแซ่บแซ่บ ซีนหลอด ได้ไปจักถุงแล้วพอ สามถุง โอเคห่วยสามถุงจะได้คือบ่ใส่ถุงเดียวใหญ่ๆโหลด
มันบ่มีครับมันมีแต่ถุงน้ำแข็ง
โอ้ยถุงหน่อยเนาะ
รุ่นนี้
มาในเจ้าสิไปจังไหนทีมทีละถุงเอาติ
ไว้กันอยู่ชามแล้วมันเบาๆนึงขนมไหม
เออโอเคเอาสั่นเลยเนาะ โอเคครับผม
ถ้าติดตามพี่น้อง
จวดจัดเลย
ตรวจจัดฟาดเงา
เดี๋ยวก่อนอื่นกินข้าวก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้อง กินข้าวแล้วจังว่ากัน นี่โอ้หนึ่งปลาเต็มมาขึ้นบ่ปลาเลย
ป่าจำขึ้น
หนึ่งปลาเหลือมาขึ้นบ่เนี่ย
ว่ามันไหลเนาะ
มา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  กินข้าวจะค่ำก่อน ได้แก้วบองมานำ มาครับพี่น้องกินข้าวก่อนก่อนจะสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมานี่ จ้ามาฮอดเวทีค่ำอยู่ดอกมานี่เพราะว่าจังไดก็ทีมงานก็สิฮอดค่ำคือกันนั่นล่ะ สิได้เอา เฮ็ดตามคอนเซ็ปต์ที่เฮาตั้งไว้เสี่ยอ๊อกเพิ่นสิไปแจกขนม นะครับของ บ้านเกิดเพื่อนนะครับพี่ สาวพี่ชายเพิ่นสนับสนุนมานะครับหลายๆท่านพี่สมเกียรติป้าโอหมูจุ่ม พี่พี่ไล่นะครับ แล้วก็ขอบคุณทางด้าน ค่าซอยจูน้ำเด้อพี่พี่ไล่นะครับที่เหมาให้แล้วสิบกล่อง
อืม
นะครับพี่ธนพัฒน์สามกล่องนะครับขอบพระคุณหลายๆครับ หลายๆท่านนะครับขอบคุณพี่สาวโคราชด้วยตอนนี้ให้กำลังใจพี่สาวโคราชเพราะว่าสิเขาสิไปเขาค่ายเจ็ดมือว่าสัตว์พี่สาวโคราช
ใครอย่างงี้
เขาค่ายเขาค่าย
อืม
อืม เมื่อวานเจ้าก็คือจังเบิ่งน้ำกันอยู่ โอ้ยกันได้กินแล้วบ่หูยังเลยเด้อเดี๋ยวนี้หยอมหยอมหยอมอย่างเดียวแล้ว <laughs> เอ้าโอเคคลิปนี้เอาสั้นๆน้อยๆซ้ำนี่ละพอ นะครับเพราะอ้วนเฝ้าสำนักงานคือเก่าแล้วเล่านะครับเดี๋ยวซอยจูมาให้หนึ่งกล่องจากคุณพี่พี่ไลเนาะ โอเคครับมา ทอดซีดหลอดพี่น้องมานี่ มาเด้อมาเด้อจวดจวดจวด ปาดจวดหมดอ่ะ ซีดหลอดซีดหลอด ยังเบิ่งยังเบิ่งไล่สดบ่พอโอ้พยวนรถติดไล่สดขนาดนี้พี่น้องเดี๋ยวสิไล่สดให้เบิ่งอยู่กับเสี่ยออกจังหน่อย <laughs> จังหน่อยสิไล่สดกับเสี่ยออกให้เบิ่งอยู่ เฮ็ดขนมเฮ็ดซอยจูกันอีกจังหน่อย มา กินข้าวกินข้าวพี่น้อง ปาดพุ่นน่ะ พออัน พยวนเราติดซอยอันเราติดอัน ไล่สด เอ้าลูกพี่ออกเปิดเบิ่งดูนี่เจ้าปลาแดกบองขอยซื้อมาแต่อัน มือเอาไปล่ำอยู่ใส่ก่อนเมื่อนั้น ล่าสุดหอมหอม มาพี่น้องทอดซีดหลอด ผู้ใดอยากได้ก็บอกเด้อซีดหลอดนี่ซื้อให้ได้อยู่ได้นี่ ร้อยหนึ่งได้บักหลายเลย แต่ว่าค่าส่งนี่ต่างหากอืมค่าส่งต่างหากค่าน้ำมันก็ว่ากันไป <laughs> นะครับพี่น้องเอ้าโอเคคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่ก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันครับเจียวมื้อคืนนี่ปลาแดกบอง นี่ครับปลาอ้วนจานลอยนะครับกินข้าวอยู่สำนักงานก่อนสิไปเทศภารกิจต่อไปครับผม